ใครที่กำลังจะทำที่ร่อนไส้เดือน คือถ้าใช้มือเปล่าๆถือเลยอะ มันจะเมื่อยมาก เราเลยทำเหมือนดัดแปลงให้เหมือนเปเด็ก เลยหา คือหรือหาข้างบนที่มีเสาห้อย ข้างบนแบบนี้ เสาห้อยลงมาแล้วเราก็เอามูลไส้เดือนตรงนั้นมาใส่ ใส่ตะแกรง อ่าตะข่ายหนึ่งมิลแล้วก็ร่อนอย่างนี้ มันจะสบาย ไม่เมื่อย แล้วก็ไม่ต้องมามัวถือแค่เราทำแบบนี้ยกโยกไปโยกมาข้างบนนี่มันก็ รองรับอยู่ เราก็จะได้วิธีการทุ่นแรงแบบนี้เนาะ ทำแบบนี้ได้ผลดีนะคะ ดีกว่าเราใช้ แบบนี้โดยที่ไม่มีเชือก แบบนี้จะเมื่อยมาก ถ้าแบบนี้ เรามีเชือกห้อยกับเสาด้านบนมันจะไม่เมื่อย เราก็ทำแบบนี้ได้เลยคนเดียว ทำคนเดียวก็ไม่เมื่อย เรามาร่อนรอบสอง เราจะได้ไข่ มีไข่ มีไข่กับลูกๆมัน นี่คือเราต้องร่อนรอบสอง อันนี้ขนาดเรา ล่อเอาเบดดิ้งล่อไว้ด้านบนให้มันออกไปแล้วนะคะ มันยัง มีหลงเหลืออยู่อีกเยอะเลยลูกไส้เดือน แล้วบางส่วนก็มันก็ออกจากไข่ด้วย เราเลยต้องร่อนซ้ำ อันนี้ก็เป็นมูลไส้เดือนที่เราร่อนรอบที่สองสุดท้าย เสร็จแล้ว อันนี้เลี้ยงแค่สามกะละมังนะคะ ใช้เวลาอยู่ประมาณสามชั่วโมง ตัวไส้เดือนกับ อ่า ไข่ไส้เดือน เราก็เอาไปใส่กะละมัง รวมกับพวกตัวใหญ่ๆแล้ว อันนี้ก็จะเป็นมูลอย่างเดียว ใครที่ร่อนด้วยตะแกรงแล้วใช้มือเขย่าแบบนี้ ลองใช้วิธีนี้ดูได้นะคะ มันก็ช่วยร่นเวลาในการทำ แต่ถ้ามันเพิ่มมากขึ้นมันก็ต้องใช้เครื่องมือที่หมุนนะเนาะ แต่อันนี้เราเลี้ยงน้อยเราก็ใช้ แบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวมีเทคนิคอะไร ใหม่ๆหรือ เจอปัญหาในการเลี้ยง เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามพี่ๆติดตามด้วยนะคะ มาคอมเมนต์กันได้ว่าแบบไหนยังไงดีรวดเร็วกว่า ก็ติชมกันได้ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ